ถวายเจ้าพ่อศรีเทพา
นบย่อก่อนแล้วถวยฟ้อนทอนบายสี น้อมว่าจีทั้งกายมโนย่อเนื้อเก่า เครื่องข้าวหวานถวายน้อมพร้อมไฟขาวรวบรวมเข้าวันอุตตมะเรือ
ร่ายรำนำศิลป์ฟ้อนรำนำถวายสิริมงคลคู่เมืองแผ่นดินศรีเทพครับ
ว้าว
เปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันอาเซียนพาราเกมค่ะที่ไทยของเราเป็นเจ้าภาพค่ะเรื่องของปอดอักเสบจากนกค่ะ
กระบือปลักไทยในวันนี้มีชื่อเสียง คนไทยเลี้ยงเป็นควายงามตามที่หมาย ทั่วโลกมองไทยทำได้อย่างง่ายดาย ฝรั่งโดดขึ้นขี่ควายอย่างสวยงาม
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการค่ะ
ใช่แล้วค่ะและเมื่อโชว์เสร็จเรียบร้อยก็จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
กรอบเงิน
สุดปังพลังฮอต
กรอบทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตฮอตฮอต
สุดยอดเลยนะคะเราก็จะมาลุ้นกันสนุกสนานแบบนี้ประจำกับ SoftPower ของประเทศไทยค่ะและคนตัดสินพร้อมอยู่แล้วท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้โชว์ของเรามาจากจังหวัด
เพชรบูรณ์
โอ้โหพอพูดถึงเพชรบูรณ์ของดีของเขาคืออะไรคะ
เหมือนเล่นเกมโชว์เลยครับคิด
คิดทุก
มะขามหวานชัวร์
ดูเหมือนคิดยากแต่จริงๆรู้ทั้งประเทศนะคะว่าเพชรบูรณ์ต้องมะขามหวานแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้จักไหมคะเจ้าพ่อศรีเทพค่ะ
อ๋อเมืองโบราณศรีเทพมรดกโลกของไทย
ที่เพิ่งได้ไปปีหกหก
คือต้องปรบมืออย่างใหญ่
สุดยอดค่ะ
เพราะว่าสมเป็นผู้ตัดสิน
ผมได้รางวัลไหมครับผ่านเข้ารอบนะฮะ
สมเป็นผู้ตัดสินค่ะวันนี้เราจะมาดูโชว์ที่หาชมได้ยากนะคะ
ใช่ค่ะเพราะเขาเชื่อว่าใครที่ได้ชมโชว์นี้หรือเข้าพิธีกรรมนี้เป็นการเสริมสิริมงคลไปในตัวด้วยเป็นการคุ้มครองปัดเป่าภัยค่ะ
นั่นก็แปลว่าเราจะรับโชคดีรับปีใหม่เลย
แน่นอนค่ะวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าจัดเต็มมากๆเพราะว่าเขาเดินทางมาตั้งแต่ตีสองค่ะอาจารย์คะแล้วตอนนี้อยู่ในสตูของเรานะคะสามสิบชีวิตเลยค่ะพี่ปอ
เพราะฉะนั้นต้องมาเชียร์กันแล้วค่ะกับโชว์ที่มีชื่อว่านบวันทาบวงสรวงสักการ์เจ้าพ่อศรีเทพใน
สามร้อยสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซบโชว์
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ
นบย่อก่อนแล้วถวยฟ้อนทอนบายสี น้อมว่าจีทั้งกายมโนย่อเนื้อเก่า เครื่องข้าวหวานถวายน้อมพร้อมไฟขาวรวบรวมเข้าวันอุตตมะฤกษ์นี้ คอมเสียงกราบกรานบวงสรวง เจ้าพ่อศรีเทพ
เป่าสักเคให้เทวะเป็นสักขี
อุดมด้วยมงคลและดลให้ลูกมั่งมี
น้อมบารมีเจ้าพ่อศรีเทพประทานพร
เราปวงข้ามาวานวอน เจ้าพ่อศรีเทพด้วย ศรัทธา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อังกุอังกะนะทะปุริสทุ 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 สาธุสาธุสาธุ
น้อมมโนประชาย่อถวายบูชาเพื่อโชคชัย เจ้าพ่อศรีเทพเรื่องลือไกลขอพรให้ได้ชื่อเสียงลาผลตุริยาฝ่ายฟ้อนสังเริกชัยกองกึกให้พรสมจิตนึกนะเจ้าพ่อศรีเทพเอ่ยเฮชา ชา ชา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 น้อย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 แน่น้อยแน่ชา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 
โอ้โห สวยงามมาก ๆ เลยนะคะสามร้อยหกสิบ
ค่ะ
องศานิวโชว์ขอต้อนรับนักแสดงของเรา ซึ่งนำทีมโดยคุณย่าจวย มาพร้อมกับน้องใบเฟิร์น น้องเนย น้องซานิ น้องติ๊ด น้องเปียโน และก็น้องปายค่ะ รวมถึงน้องพลอยใส น้องพอใจ น้องต๋อมแต้ม คุณครูกะเติร์ก แล้วก็คุณยายหวย คุณลูกแมวด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นมีทั้งผู้ใหญ่มาแสดง แล้วก็มีน้องๆ
ค่ะ
จากโรงเรียนบ้านศรีเทพน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออกเสียงถูกไหมคะคุณครูกะกะเติร์กเหรอคะอ๋อชื่อเท่มากๆเลย
คุณครูกระเติร์กค่ะ
แต่ทั้งหมดมวลที่เราเห็นนี้โอ้โหบอกได้เลยนะคะว่าพิเศษมากจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็มีความน่ารักเป็นครั้งแรกๆเลยของโชว์เราที่มีโชว์หลากหลายมีผู้ใหญ่มาโชว์แล้วก็มีน้องตัวเล็กๆด้วย
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
น้องตัวตัวเล็กของเราชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องพลอยใส
อ
น้องพลอยใส
ค่ะ
า
กับ
น้องพอใจค่ะ
พอใ
น้อง
อ๋
จ
พอใจน่ารักมากๆเลยแต่
อ ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นอกจากโชว์ที่จะพิเศษแล้วนะคะ นี่เครื่องบูชาเครื่องบวงสรวงก็อลังการขนาดนี้ค่ะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณย่าจวยนะคะ จะเรียกขวัญพวกเราแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านสดๆในรายการด้วย
เดี๋ยวเรียกหน้าหน้าจอสดๆให้ท่านผู้ชมเตรียมตัวไปเรียกกันมานั่งหน้าจอเดี๋ยวช่วงเบรกหน้าค่อยค่อยเรียกขวัญนะคะเดี๋ยวคุณยายรอสักแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้รับของมงคลพร้อมกันหน้าจอตอนพักเบรกโฆษณาเดี๋ยวไปเรียกคนในบ้านมานั่งหน้าจอ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
จะได้ทำพิธีมงคลรับปีใหม่ไปด้วยกันสดกลางรายการเราเลยนะคะแต่ที่สำคัญเราดูที่แท่นบูชาก่อนนะคะเราจะเห็นเป็นองค์จำลองเจ้าพ่อศรีเทพ
ค่ะ
ซึ่งทางโรงเรียนจำลองขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อนำมาโชว์ในวันนี้เลยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทางโรงเรียนมากๆที่สนับสนุนค่ะเอาล่ะที่จุดเด่นอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของเข็มกลัดเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าไหนน้องเปียโนอยู่ไหนคะ
น้องเปียโน
น้องเปียโนอธิบายให้ผู้ชมหน่อยเข็มกลัดสวยมากๆเลย เข็มกลัดมีมีรูปเจ้าพ่อศรีเทพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าบรรยายหน่อยค่ะ
เจ้าพ่อศรีเทพคือเจ้าพ่อที่คนอำเภอศรีเทพนับถือมานานค่ะ และถ้าอยากได้ไปติดต่อทางโรงเรียนหรือชุมชนบ้านศรีเทพน้อยได้เลยค่ะ
อ๋อหมายถึงถ้าอยากจะมีเข็มกลัดติดแบบนี้ติดต่อที่ชุมชนได้เลยโอ้โหถือว่าเป็นของที่ระลึกที่ไว้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จำหน่ายได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนขอบคุณน้องเปียโนค่ะโชว์น่ารักและมีความพิเศษหลากหลายแบบนี้ขอคำคมวักทองหน่อยค่ะ
ครับขอให้คำคมบักทองนะครับว่าร่ายรำนำศิลป์ฟ้อนรำนำถวายสิริมงคลคู่เมืองแผ่นดินศรีเทพครับ
ว้าว สุดยอดเลยค่ะ นั่นคือคำคมว่าทองของอาจารย์นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะต้องตามลุ้นให้กำลังใจเชียร์น้องๆกันต่อ แล้วอาจารย์ก็จะวิเคราะห์และตัดสินความเป็น SoftPower ด้วย แต่ที่แน่ๆ คงจะเรียกกันมาอยู่หน้าจอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
ใช่ค่ะ
เราจะมีพิธีสำคัญนั่นก็คือคุณปู้บอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พิธีเรียกขวัญค่ะที่คุณย่าจวยจะเรียกขวัญสดๆเลยค่ะเพราะปกติแล้วในพิธีกรรมนี้ก็จะมีการเรียกขวัญด้วยเชิญเลยค่ะ
ซึ่งเมื่อเช้านี้ที่เมืองศรีเทพมีการประกอบพิธีไหว้
ค่ะ
เอาเลยเนาะ
สาบูชาเจ้าพ่อศรีเทพจริงๆที่อุทยานศรีเทพ
ขวัญเอ้ยมาเธอเด้อขวัญเอ้ยจะอยู่ในน้ำเป็นเพื่อนปลาจะอยู่ในนาเป็นเพื่อนเขา ยาวแสงเดือนตั้งไต จะเอาต้นไม้ตั้งชายขา มาเธอมาขวัญมา อิ้วมาคู่
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
สาธุค่
ค่ะ
สาธุสาธุ
ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือการปิดเบรกแรกของเราด้วยมนต์ขลังที่มีความศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อความศรัทธาของเมืองเพชรบูรณ์นะคะ เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าตามให้กำลังใจน้องๆต่อในช่วงกลั่นข้อมูลค่ะ กับ
ในช่วง สามร้อยสิบ องศาทอล์คโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน
เย้ เย้ กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะ เราอยู่กับชุดการแสดงที่มีชื่อว่านบวันทา บวงสรวงสักการเจ้าพ่อศรีเทพจากโรงเรียนบ้านศรีเทพน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะนำทีมโดยท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามคุณคำปุลเสนศรีค่ะ มาพร้อมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์จันพิมพ์มีเปี่ยมผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาด้านศิลปะวัฒนธรรมโรงเรียนศรีเทพน้อยด้วยนะคะและท่านผู้อำนวยการสวงสุดาแก้วแพงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกวังน้อยบ้านโคกรังน้อยนะคะซึ่งรักษาการโรงเรียนบ้านศรีเทพน้อยรักษาการผอ.อยู่นะคะแล้วก็ยังมีคุณครูฝึกซ้อมการแสดงก็คือคุณครูสุภชัยอะมะมูลนั่งอยู่กับน้องสปายซึ่งเป็นตัวแทนเพื่อนๆสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เป็นการกลั่นข้อมูลนะคะแต่ก่อนจะกลั่นข้อมูลก็ต้องมาขยายคำคมวัดทองกันก่อนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์กอล์ฟให้ไว้เมื่อสักครู่นะคะบอกว่าร่ายรำนำศิลป์ฟ้อนรำนำถวายสิริมงคลคู่เมืองแผ่นดินศรีเทพค่ะเชิญอาจารย์กอล์ฟค่ะ
ครับก็เป็นพิธีบวงสรวงนะครับเจ้าพ่อศรีเทพซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นสิริมงคลของ คนเพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งพิธีเนี่ยแยกเป็นสองส่วน คือปกติถ้าเป็นระดับจังหวัดที่อุทยานศรีเทพเนี่ยคือวันที่ขึ้นสองค่ำถึงขึ้นสามค่ำเดือนสาม ซึ่งวันนี้คือ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ตรงกับวันนี้พอดีสามค่ำอีกจุดนึงก็คือที่อำเภอที่ชุมชนศรีเทพน้อยนะครับ ซึ่งโชว์ชุดนี้เลือกชุมชนศรีเทพน้อยมาแสดง เพราะฉะนั้นเป็นการแสดงความสักการะนะครับเจ้าพ่อศรีเทพครับ อืมชัดเจนฮะ
นั่นคือการขยายคำคมว่าทองของอาจารย์นะคะ
ขยายครับขยาย
แต่ถ้าเราจะกลั่นข้อมูลกันเนี่ยโอ้โหอย่างแรกที่จะต้องเรียนถามก็คือการการจัดเตรียมโชว์ที่อลังการขนาดนี้ สามสิบ ชีวิตเลยนะคะสำหรับนักแสดงแล้วก็ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังด้วยค่ะ เตรียมความพร้อมแล้วก็มีความพิเศษอย่างไรบ้าง อยากจะให้ท่านรองผอได้ได้พูดถึงแนวคิดนโยบายของทางเขตการศึกษาหน่อยค่ะ
ครับสำหรับการแสดงของน้องๆนักเรียนของโรงเรียนบ้านศรีเทพน้อยนะครับ เป็นการแสดงออกทางศิลปวัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่น ซึ่งก็เป็น SoftPower ทางการศึกษา ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดนั้น ก็ทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุน และก็จัดหาเวที ให้น้องๆได้มีพื้นที่ในการแสดงออก ซึ่งก็มีงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน งานประจำปีของอำเภอศรีเทพ และงานประจำปีของจังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งก็เป็นการแสดงที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะคะของจังหวัดเลย
ซึ่ง ครับ
พอพูดถึงจุดเริ่มต้นของการเลือกโชว์ในการบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรจะขออนุญาตไปที่
ครูฟ้าค่ะ
เชิญคุณครูฟ้าค่ะ
ว่าทำไมสร้างสรรค์ออกมาเป็นโชว์วันนี้ค่ะ
โอ้โห
โอ้โฮเลย
เดี๋ยวผมจะ
โอ้โฮก่อนเลย <chuckles> ค่ะ
ใช่ใช่ครับ มัน สุดยอดมากนะครับพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพนะครับมีสองสองที่ก็คือในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับแล้วก็ ในหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านก็คือบ้านบ้านศรีเทพน้อยนะครับหรือทุกคนจะเข้าใจ ว่าบ้านใหญ่เรียกว่าบ้านใหญ่นะครับ ผมก็นำนักเรียนเข้าร่วมทุกปีนะครับ
เป็นงานประจำปีเลยใช่ไหมคะเห็นบอกว่าเมื่อเช้านี้ก็มีพิธีที่อุทยานเจ้าพ่อศรีเทพ
ใช่ครับ ใช่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพครับ
โอ้โหก็เลยกลายเป็นมาเป็นแรงบันดาลใจในการจัด
คือ
ใช่ใช่ใช่
โชว์
เมื่อเมื่อวานก็คือมีการบวงสรวงที่
ครับ
ที่เป็น
ที่
ที่
ค่ะ
ที่ ที่เป็น
ที่หมู่บ้านศรีเทพน้อยครับเป็น
ดั้งเดิม
ทีนี้เสื้อที่ทุกท่านใส่เนี่ยค่ะน่าสนใจมากๆเลยเป็นการรวมความเป็น
แบบดั้งเดิม
SoftPower มาอยู่ในเสื้อด้วยของจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
ใครใครจะเล่าคะครูฟ้าเล่า
ใช่ค่ะ ในส่วนของเสื้อนะคะที่นำเสนอคือเป็นลายอัตลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะคะ
ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของเมืองมะขามหวานก็จะเป็นลายมะขามอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
ไหนคะมะขามอยู่ตรงไหนคะของเสื้อค่ะเดี๋ยว
ตรง
อยู่
ท่านท่าน
นี้
ตรง
ท่านรอง
ดูดู
วงวงสี
ท่านรองเป็นนายแบบท่านรองช่วยให้เกียรติเป็นนายแบบนะคะเอา
ลายนี่แหละค่ะ นะคะ
ตรงหน้าอกด้านนี้เลยค่ะ
แล้วมะขามอยู่ตรงไหนคะ
มีไหมคะ
หน้าอกด้านนี้ตรงโบนี่เลยค่ะ
เนี่ยเป็นลายนะคะเป็นลวดลายเป็นลายพวกนี้ค่ะ
อ่าแล้วก็ยังมีมี
ใช่แล้วก็มี และศูนย์รวมจิตใจของเพชรบูรณ์ก็คือองค์พ่อขุนผาเมืองนะคะอยู่ในนี้ด้วยนะคะแล้วก็พระพุทธมหาธรรมราชานะคะ
อื ม แล้วโทนสีที่ใช้ก็ทันสมัยนะคะโอ้โหขอบคุณในแบบของเราค่ะในแบบกิติมศักดิ์นะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ <laughs> ค่ะ
ไปฟังเสียงน้องสปายหน่อยเป็นตัวแทนเพื่อนๆพูดกับท่านผู้ชมกับการมาโชว์ในวันนี้ค่ะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
มีความภูมิใจอย่างไรกับความเป็น เด็กเยาวชนไทยที่รักษาวัฒนธรรมไทยของเราค่ะ
หนูรู้สึกภูมิใจที่ได้นำวัฒนธรรมของเพชรบูรณ์มา เผยแพร่ออกรายการค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกันกับเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆตอนนี้นะคะทุกคนภูมิใจมากๆ
และอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าวันนี้มีพิธีกรรมที่สำคัญด้วยแล้วก็จะมีงานด้วยอยากให้ท่านผอ.ได้พูดแล้วก็ประชาสัมพันธ์งานได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะอย่างเมื่อวานนี้นะคะก็คือขึ้นสองค่ำเดือนเดือนสองนะคะเดือนสามนะคะก็จะเป็นพิธี ดั้งเดิมของ บ้านศรีเทพน้อยของเรานะคะก็จะเป็นพิธีการลำแล้วก็บวงสรวงนะคะแล้วก็อย่างวันนี้นะก็คือขึ้นสามค่ำเดือนสามนะคะก็เป็นพิธีใหญ่แล้วก็เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์เป็นพิธีพราหมณ์นะคะใหญ่ใหญ่โตมากแล้วก็โดยวันนี้จะมีพ่อบ้านพ่อเมืองของเรานะคะคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเป็นประธานในพิธีด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครเดินทาง
ค่ะช่วงเช้าแล้วตอนเย็นก็มีสมโภชด้วย
ใช่ค่ะมีสมโภชด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครเดินทางไปจังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะได้ไปสัมผัสกับวิถีชีวิตชุมชนและวัฒนธรรมประเพณีอันล้ำค่าเหล่านี้นะคะและทั้งหมดนี้คือการกลั่นข้อมูลความเป็น SoftPower ของเราส่วนการตัดสินต้องเรียนเชิญอาจารย์แล้วค่ะวิเคราะห์และตัดสินเลยค่ะ
ครับจังหวัดเพชรบูรณ์เองเนี่ยนะครับเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวประมาณเกือบสามล้านคน สถิติปีที่ผ่านมาคือสองล้านเจ็ดนะครับสร้างรายได้ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ล้านบาทเกือบหมื่นล้านบาทและผมคิดว่าเพชรบูรณ์มีของดีมากมายแต่สิ่งที่คนจะนิยมชมชื่นที่จะไปเยี่ยมชมก็คือเมืองโบราณศรีเทพนะครับซึ่งถือว่าเป็นมรดกโลกนะครับแห่งที่เจ็ดของไทยและจุดนี้เองแหละครับก็คือ festival ที่มีการจัดเพื่อสมโภชก็คือว่าพิธีบวงสรวงศาลเจ้าพ่อศรีเทพซึ่งจังหวัดจัดในการจัดปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนรำถ้าผมดูแล้วเนี่ยผมว่าหลายร้อยคนเยอะมากและรำเป็นจังหวะพร้อมเพรียงจังหวะดนตรีจะไม่เหมือนกับโชว์ในชุดนี้นะครับแต่ถ้าเป็นชุมชนศรีเทพน้อยเนี่ยจังหวะดนตรีจะไม่ค่อยมีจะธรรมดาแต่ sound กับเพลงที่แต่งมาเนี่ยแต่งใหม่และสิ่งที่จำลองมาเนี่ยนะครับก็คือจำลองมีดและเหมือนกับไม้พายเนี่ยซึ่งเป็นของที่ทำในการบวงสรวงศาลเจ้าพ่อศรีเทพนั่นคือสิ่งที่จำลองวิถีชุมชนออกมาจริงๆนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ ขาดไปอ่ะถ้านำเอาขวดเหล้าฮอลันดา ซึ่งมีประวัติ สี่ร้อย ปีมาอยู่ในโชว์เนี่ยโชว์ชุดนี้จะสมบูรณ์แบบและจะมี power รุนแรงเลยนะครับเพราะว่าคือวัฒนธรรมโบราณที่ชุมชนศรีเทพน้อยสามารถรักษาได้เกือบ สี่ร้อย ปีฮะนี่คือเสน่ห์ที่จะเป็น SoftPower ที่สำคัญดังนั้นเนี่ยการแสดงชุดนี้เนี่ยเป็นการแสดงที่ครบตั้งแต่ของบวงสรวงตั้งแต่พิธีกรรมมีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่มีเด็กๆมาสืบสานซึ่งเป็นเรื่องของการสืบสานประเพณีที่รักษาไว้ยาวนานเกือบ สี่ร้อย ปีซึ่งชุมชนศรีเทพน้อยทำได้ถือว่า Amazing นะครับมีสิ่งหนึ่งที่การที่มีภาพจำลองนะครับของ เจ้าพ่อศรีเทพมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีจุดสำคัญนะครับมีกระแสในเชิงประวัติศาสตร์บอกว่าลักษณะของเจ้าพ่อศรีเทพน้อยมีลักษณะคล้ายสตรี ซึ่งเป็นสิ่งที่มีการวิเคราะห์และสันนิษฐานทางโบราณกันพอสมควรก็ถือว่าเป็นเสน่ห์นะครับของอาณาจักรศรีเทพครับเพราะฉะนั้นโชว์ชุดนี้ขอตัดสินว่าได้
อา
เอาละค่ะเชิญนักแสดงทุกท่านรวมตัวกันทางนี้เลย
มาเลยค่ะ
มาลุ้นกันนะคะจากการวิเคราะห์ของอาจารย์โชว์โชว์นี้จะ
อะไรขึ้นหน้านะ
คว้าซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตได้หรือไม่ค่ะ
อา
มาค่ะอืม
ทุกคนตื่นเต้นกันมากเลยนะคะ
ได้ไหม
และผลออกมาก็คือ
โชว์ชุดนี้แม้ว่าไม่ได้เลือกงานสำคัญระดับจังหวัดแต่ทำออกมาในการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและถอดรหัสออกมาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเติมสิ่งที่เหมาะสมเข้าไปนั่นคือเพลงและการที่ใช้เสียงเพลงนำถือว่าเป็นโชว์ที่ดีมากครับขอตัดสินว่าซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เย้
เย้ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ยินดีนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ยอดมากๆ
ยินนะครับครับ
ท่านอาจารย์ได้มอบซุปเปอร์สุดปังฮอตกับท่านรองผอเขตเลยนะคะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับครับ เชิญ
ขอบคุณค่ะ
เราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตาม
News Update และรักสุขภาพ สามร้อยสิบ องศาค่ะ
วันนี้โรงเรียนบ้านศรีเทพน้อยสุดยอดไปเลยรับไปเลยค่ะ
ซุปเปอร์สุดปัง
ซุปเปอร์สุดปัง
พลัง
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 พลังฮอต
ฮอตค่
ฮอตครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะ
ใช่ค่ะ เปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันอาเซียนพาราเกมค่ะ ที่ไทยของเราเป็นเจ้าภาพค่ะ ซึ่งมีคุณประวัติวโหรัมนะคะ นักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งเจ้าของเจ็ดเหรียญทองพาราลิมปิกเกมทำหน้าที่ถือธงไตรรงค์ค่ะ ขณะที่คุณแววสายสุนีจนะ ราชินีวีลแชร์ฟันดาบทำหน้าที่จุดคบเพลิงค่ะ
เชียร์นักกีฬาไทยกันด้วยนะคะ
ค่ะ
การแข่งขันจะมีจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ นั่นคือ News Update ของเราตอนนี้ได้เวลาของ
รักสุขภาพ สามร้อยสิบ องศาแล้วค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
แม้ก็เรียกว่าวันนี้เนี่ยรักสุขภาพต้องสำคัญมากๆนะคะ
ค่ะ
ทุกคนแบบรอมากอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรนะคะอ้าว
เรื่องของปอดอักเสบจากนกค่ะเรารู้กันดีนะคะว่านกพิราบเนี่ยมีเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะซึ่ง
อื ม โอ้
มีเชื้อเชื้อราค่ะ แล้วก็ใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงกันบ้างวันนี้จะมาอัปเดตกันนะคะ
เชื้อราที่แฝงอยู่ในตัวนกมีชื่อว่า
อ่า คริปโตคอคคัสค่ะ
ซึ่งอันตรายมากๆเพราะฉะนั้นต้องป้องกันนะคะ
ใช่ค่ะอันตรายมาก เพราะว่ามันจะทนความร้อนได้ถึง สี่สิบ องศาเลยค่ะ เรียกได้ว่าอยู่กับอากาศในเมืองไทยบ้านเราได้สบายเลยใครที่ร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยเผลอไปสูดดมเข้าก็อาจจะมีอาการเสี่ยงได้เป็นปอดอักเสบหรือว่าเยื่อหุ้มสมอ้งอักเสบได้ด้วยค่ะ
อืม อืม โอ วิธีสังเกตก็คือถ้ามีไข้ต่ำๆไอแห้งเริ่มปวดหัวบ่อยๆหรือว่าก้มหน้าแล้วตึงท้ายทอยอันนี้ต้องรีบหาหมอด่วนเลยนะคะ
ค่ะ นี่คือหลังจากที่ไปมีมีประวัติสัมผัส มูลนกนะคะที่มีอาการเหล่านี้ค่ะ
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ต้องคอยสังเกตจากที่เราบอกนี้นะคะนั่นคือรักสุขภาพที่ต้องระวังแต่ตอนนี้พี่คำรณรออยู่แล้วในช่วงของ
ใช่ค่ะ สีสันเมืองไทยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงสีสันเมืองไทย
สีสันเมืองไทย
ไปแล้วนะครับ การแข่งขันคนกับควายนะครับ
คนวิ่งแพ้ควายตายตายอายขายหน้า ควายสี่ขาพลังแรงแซงสุดท้าย คนรับรางวัลน่าชื่น ยืนสบาย แต่ว่าควายต้องก้มหน้ากินหญ้าต่อไป
อร่อยก็ไม่อร่อย ลองกินดูบ้างนะ กินไม่ได้ กินไม่ได้
กระบือปลักไทยในวันนี้มีชื่อเสียง คนไทยเลี้ยงเป็นควายงามตามที่หมาย ทั่วโลกมองไทยทำได้อย่างง่ายดาย ฝรั่งโดดขึ้นขี่ควายอย่างสวยงาม
เอาบันไดไหมบันได
เอาบันไดไหม
ชบ ชบ
เอาไว้
เอาจนได้
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา
แต่วิธีขี่ควายต้องขึ้นเหยียบหัวเขาจึงจะถูกหลักเอ้านะสหาย คอคนนั้นท่านเขียนให้มาหลังคอควาย
โชคดีของควายที่ให้ของควายที่ให้
แต่ก็เป็นเพื่อนที่ดีกันได้คอควายกับคอคนนะ <laughs> จะบอกให้
ขอบคุณพี่คำรณมากค่ะและวันนี้แสดงความยินดีอีกครั้งนะคะกับโรงเรียนบ้านศรีเทพน้อยทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะรับไปก็คือ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะใน
สามร้อยสิบองศานิวโชว์สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ครับในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามนะครับขอบคุณทางช่องเก้าและก็รายการสามร้อยหกสิบองศานะครับซึ่งให้ เด็กนักเรียนในต่างจังหวัดนะครับในชนบท ได้มีพื้นที่ในการแสดงออกนะครับซึ่งจะทำให้นักเรียนนั้นมีประสบการณ์และก็ รักในประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น
โรงเรียนเราส่งเสริมในเรื่องความสามารถของบุคลากรของเรา ก็คือในด้านของคุณครูแล้วก็นักเรียนได้ได้มีการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของเรา อย่างของอำเภอศรีเทพของเรา ซึ่งเป็นที่ตอนนี้ได้บรรจุในระบบของยูเนสโกนะคะ
รู้สึกนะคะยินดีกับเยาวชนไทยด้วยนะคะที่มีรายการดีๆนะคะอย่างรายการ สามร้อยหกสิบ องศานะคะเป็นพื้นที่นะคะที่ให้น้องๆเนี่ยได้มาแสดงความสามารถนะคะยินดีมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสพวกเรานะคะเพชรบูรณ์เนี่ยไม่ใช่จังหวัดใหญ่เป็นจังหวัดเล็กๆนะคะแต่เป็นจังหวัดที่มีนะคะคุณค่าทางด้านวัฒนธรรมที่หลากหลายพูดง่ายๆว่าเพชรบูรณ์คือเมืองความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมต้องขอขอบคุณทางรายการเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ภูมิใจอย่างมากนะครับที่วันนี้ได้นำนักเรียนโรงเรียนบ้านศรีเทพน้อยนะครับมาแสดงขอขอบคุณนะครับทางรายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในครั้งนี้นะครับที่สนับสนุนนะครับขอบพระคุณครับสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวที่สนับสนุนรายการที่ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านศรีเทพน้อยมาแสดงในครั้งนี้ครับ
เย้ ค่ะเราโรงเรียนศรีเทพน้อยนะคะทำสำเร็จแล้วนะคะเรายังได้รางวัลซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตแต่เราจะต้องขอขอบคุณอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยด้วยนะคะวันนี้โรงเรียนศรีเทพน้อยเราทำได้แล้วค่ะเย้